นั่งเบียดหนูกันเต็มเลยก็เลยบอกว่านั่นแหละเขาเป็นวิญญาณเขาอาจจะมารับบุญโมทนาบุญกับเราก็ได้แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นที่หนูสวดมนต์ไปอะค่ะก็ไม่มีอะไรหนูก็ไม่รู้ว่าหนูทำถูกไหม หนูก็ไม่รู้ด้วยว่า อะไรก็แล้วแต่หนูก็บอกว่าหลวงปู่ดูค่ะช่วยหนูด้วยนะคะอันนี้ค่ะหนูทำถูกไหมคะ
ถูก
ค่ะ
หลวงปู่ครับปล่อยให้มันไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าให้มารบกวนนะต้องบอกท่าน
ใช่ค่ะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่าจะเป็นไหว้พระประจำโรงเรียนหรือว่าไหว้พระพรหมประจำโรงเรียนหนูไม่รู้ว่าต้องสวดบทไหนทุกวันพระหนูเอาดอกพวงมาลัยไปไหว้หนูก็สวดบทพระมหาจักรพรรดิเนี่ยแหละค่ะ
บทเดียวเนี่ยก็เหลือกินแล้วล่ะ
ใช่ค่ะซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าถูกไหมใน หนูสวดที่ไหนก็แล้วแต่หนูก็จะสวดบทพระมหาจักรพรรดิตลอดค่ะ
ดีแล้วสาธุ
ค่ะ อันนี้อยากเล่าให้ฟังค่ะ
โอ้อยากเล่าให้ฟัง
แล้วทีนี้ที่โรงเรียนก็เลยโด่งดังเรียกหนูว่าเป็นหมอผีค่ะ
โอ้
เพราะว่าหลังจากสวดมนต์นั้นไปแล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรหรือว่าถ้าเด็กๆได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่ค่ะก็จะเรียกหนูไปบอกว่าเพราะว่าครูอะค่ะคุยกับผีได้ค่ะ
โอ้ ผีมันต้องการบุญ
ใช่
มันได้บุญแล้วมันก็ไปแล้วไง
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาแสดงอะเขาต้องการบุญอย่างเดียวอย่างอื่นเขาไม่ต้องการ
ค่ะหนูแบบหนูไม่เข้าใจนะคะว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอาจจะโกรธหนูหรือเปล่าว่าแบบเอารูปไปวางหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาจะสื่อสารว่าเขาอยากได้บุญไง เขาวิญญาณเขามีนะอยู่เขาอยู่ที่นี่นะอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
คำถามต่อไปนะครับหลวงตาจากคนที่นี่ ชวนเชิญวิญญาณมาสวดมนต์ด้วยกันครั้งเดียวเขาจะมาสวดกับเราตลอดทุกครั้งไหมครับ
ถ้าเขาเปลี่ยนเขาก็มาอยู่นะฮะ ยกเว้นเขาสวดแล้วเขาก็ไปเกิดคือวิญญาณก็เหมือนเราเนี่ย บางคนเขารับบุญไปแล้วเนี่ย เขาไม่มีบุญเลยเขาก็ไปเกิดมีมั่งไม่มีมั่งก็ไปเกิดเลยถ้าเขามีบาปมากเนี่ยเขาลงข้างล่าง ถ้าเขามีบุญเขาก็เป็นเทวดาไป ไม่ใช่เขาไปเราไปส่งให้เขาไปเกิดในที่ดีนะไม่ใช่เขาเป็นเทวดาไปแล้วเปลี่ยนภูมิให้เขาเฉยๆไม่ใช่เขาไปเราไปส่งให้เขาไปเกิดในที่ดีที่บุญเขาเป็นเทวดาไปก่อนกำหนดนะมากไม่ใช่เขาไปเราไป
มีบุญ เพราะภูมิที่ใช่ ที่ตายก่อนเปลี่ยนภูมิ เฉย ขึ้นทุกวัน
โดยโรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจโรคอุบัติเหตุโรคอุบัติภัยโรคภัยธรรมชาติ แล้วโรค มนุษย์ฆ่ากันเนี่ย มันจะตายก่อนกำหนด เขาเรียกว่าสัมภเวสีนะ พวกนี้มันยังไม่ไปไหนแต่มันน้อมบุญปั๊บมันจะเปลี่ยนเลย นี่คือประโยชน์ที่ให้สวดมนต์นะ แล้วมันก็จะมาช่วยเรานะ บอกเขาเลยนะ อยากได้อะไรอ่ะ
หนูขออนุญาตนะคะกราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะวันนี้หนูรู้สึกมีความสุขมากค่ะคือหนูตั้งจิตอธิษฐานว่าหลังจากที่มาครั้งล่าสุดนะคะและ หนูได้รู้จัก ในเวลาหนูดูค่ะคือท่านบอกว่าจะไม่รับนิมนต์แล้วก็อยากไปไหนคือไปว่าแล้ววันนี้ท่านก็ตั้งจิตที่จะมาที่นี่หนูรู้สึกว่าหนูได้สมปรารถนามากๆอันนี้หนูกราบขอบพระคุณหลวงตาก่อนนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจจะมาด้วยมาพัก
ค่ะ
พอดีเขาบอกว่าสาขาเนี่ย เขาบอกครบอายุ
1 ปี
ปีพอดี ขอให้มาสวดมนต์ก็เลยมาไง
ทีนี้หนูสวดมาตั้งแต่หลวงตามารอบแรกหนูสวดไม่ขาดเลยค่ะ
สาธุด้วยนะ
หนูเลยจะมีคำถามสำคัญหนึ่งคำถามว่า หนูจะรู้ได้อย่างไรคะว่าหนูอยู่ในสภาวะจิตที่เบาแล้วก็มีกำลังค่ะ
ดูฮะ
ขอบพระคุณมาก
คนที่มีจิตเบา คือคนที่ไม่รำคาญ ตอนนี้รำคาญอยู่ไหม รำคาญคนรอบข้างไหม
ไม่เป็นค่ะ
รำคาญนานไหม
มีบ้างค่ะถ้ามันมีอะไรมากระทบตาหูจมูกมีบ้างแต่พยายามควบคุมค่ะ
ถูก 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 ถูกนี่แหละคือได้เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อ <laughs> ค่ะ
<laughs>
สาธุค่ะหลวงตา ค่ะ
ถ้าจิตเริ่มจะขึ้นพรหมเนี่ย
อืม
มันจะ
อืม
ไม่มีความรำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นาน ในอนาคตเราคิดอะไรอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม ใช่ค่ะ
เพราะจิตมันเบาไง
ค่ะ
ถ้ามันเบา มันรำคาญแน่นอน ถ้าคนจิตเบาเนี่ยจะไม่รำคาญ
อืม อืม
โมทนาสาธุด้วย
<laughs> สาธุค่ะหลวงตา
ทำไปได้ฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
จะได้เข้าไปในทางสามแพร่งจะเกิดไม่เกิดอีกเรื่องนึงละ
ถามต่อไปนะครับหลวงตา มีคนถามว่าสวดมนต์ให้สามีให้เลิกแอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
ถ้าสวดให้สามีนะคงไม่เข้าเพราะมันเมาอยู่ ถ้าสวดให้วิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเขานะ หรือจะเป็นญาติเขาบิดามารดาหมู่ญาติหรือภูมิเทวดาอากาศแถวๆนั้นน่ะ ที่ทำงานของผัวที่ทำงานของเขานั่นแหละ สวดอัดไปทางโน้นให้บังคับผัวอีกทีหนึ่ง วิญญาณที่รู้จักเขาน่ะ บางทีมันเหนือเขาเขาสามารถบังคับได้นะ ทำให้กินแล้ว ไม่อยากกินอีก คือวิญญาณมันทำได้ ถ้าเกี่ยวข้องกับเรานะพูดถึง อย่าไปเจาะจง แผ่ให้ผัวเลิกกินเหล้าอย่าไปทำอย่างนั้น แผ่ ให้เทวดาเทพพรหมที่เกี่ยวข้องกับผัวเรานั่นแหละ ให้ลงมาหาผัวอีกที บอกมันหน่อยเพราะเขารู้เนี่ยพวกนี้เขารู้ พอผัวมาสวดมนต์หรือมาทำความดีเขาก็ได้ด้วยเพราะมันมีสายใหญ่ สายใหญ่แห่งกรรมไง เป็นญาติกันไง
ใครมีคำถามยกมือขึ้นได้
กราบนมัสการ หลวงตาเจ้าค่ะ คือตอนเช้าหนูก่อนจะไปทำงานหนูสวดมนต์แล้วหนูอธิษฐาน แบบว่าอยากให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันน่ารักขึ้นทุกวันแล้วก็ไม่อยากไปสร้างวจีกรรมไม่อยากคิด สร้างกรรมกับใครอะค่ะ แต่ว่าพอหนูอธิษฐานเสร็จ ไปถึงมันจะมีคนรอบข้างเหมือนมาทดสอบหนูบางทีหนูก็อารมณ์ดีบางทีหนูก็หลุดค่ะสติหลุดค่ะหนูต้องเปลี่ยนคำอธิษฐานแบบไหนดี
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก หนูอธิษฐานไปหลวงปู่พร้อมบริวารท่าน คลื่นที่ไม่ดีเนี่ยอย่าให้หนูรับรู้ เพราะหนูรับรู้แล้วหนูสวดมนต์ไม่ได้ สวดมนต์ไม่ได้ วิญญาณก็ไม่ได้บุญจากหนูเพราะฉะนั้นหลวงพ่อต้องรับผิดชอบชีวิตหนู
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อท่านมีบริวารท่านเยอะ ในอนาคต เขาด่าเราเราก็จะไม่ได้ยิน เขาว่าเราเราก็ยังไม่ได้ยินเพราะ คลื่นของ วิญญาณทำให้เรายินเราก็เลยมีเวลาได้สวดมนต์
เจ้าค่ะแต่ส่วนมาก บางวันหนูก็เหมือนผ่านบททดสอบบางวันหนูเหมือนจะหลุดแต่ส่วนมากจะหลุดมากกว่าเจ้าค่ะ
มันก็เป็นปกติฮะสวดแล้วมันจะเบาสงบเลยคงเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย อย่าลืมว่าเราบันทึกเรื่องโลกเนี่ยมาตั้งแต่จำความได้นะฮะ แล้วมันมาหยุดตอนที่อายุ มากขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าขยันหน่อยก็ไปได้เร็วหน่อยถ้าขี้เกียจหน่อยก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกไม่มี
น้อมกราบหลวงตาค่ะ หนูตั้งสัจจะอธิษฐานกับหลวงปู่อะค่ะว่าขอสวดมนต์นะคะจักรพรรดิตลอดชีวิตทีเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะใหญ่สำหรับหนูใช่ไหมคะ
ไม่ใหญ่
ไม่ทราบว่า
ง่ายโคตรง่ายเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะหนูตั้งสัจจะไปว่าสวดตลอดชีวิตตอนนี้เข้าสวดปีที่3อะค่ะปัญหาตรงนี้ก็ค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆค่ะ
ถูก
หลวงปู่จะช่วยหนูไหมคะ
ช่วยฮะเพราะตลอดชีวิตนะ
ค่ะ
หลวงตาอธิษฐานสวดมนต์ตลอดชีวิตนะ เจอหลวงพ่อครั้งแรกนะ ไม่รู้อะนอนเมื่อไรกูก็สวดเมื่อนั้นแหละ <laughs> กลางวันบางทีลืมแต่นอนนี่ไม่ลืมแน่นอนเพราะเวลานอนก็พุทธังแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พอนอนสวดบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็ออกมากลางวันแล้ว เห็นอะไรเมื่อสวดแล้ว คือค่อยๆทำอ่ะ ไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วได้เลยเนี่ยไม่ใช่ มันค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำ
น้อมกราบหลวงตาค่ะพอดีหนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาหลวงตาค่ะคือว่าหนูซื้อบ้านมือสองมาแล้วก็ก่อนหน้านี้พอทราบประวัติของที่บ้านว่ามีคนเสียชีวิตมาแล้ว3 คนนะคะแต่ทีนี้พอหนูอยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกว่าบ้านนี้คืออยู่แล้วเจ็บแล้วป่วยอยู่แล้วร้อนใจอยู่แล้ว มันมีทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนูอะค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้พอดีคุณแม่ได้เดินทางไปเชียงใหม่ก็เลยฝากคุณแม่ถามตู้ลุงตู้ลุงก็แจ้งว่าบ้านหนูที่อยู่ตอนนี้คือผีดูอยู่แล้วเจ็บป่วยให้ขายทิ้งแต่คือหนูก็ขายทิ้งไม่ได้เพราะหนูยังผ่อนไม่หมด หนูยังต้องอยู่ต่อหนูก็เลยอยากจะถามหลวงตาว่าหนูควรจะแผ่สวดมนต์แผ่บุญให้เขาดีไหมหรือว่า เขาไม่ควรได้รับเพราะว่า เขาจะมาให้ฝันตลอดนะคะหลวงตา
คุยกับผีง่ายกว่าคนนะ คุยกับผีง่ายกว่าคนนะ
คือหนูก็เห็นว่า เขามาแล้วเขาไม่ให้คุณหนูก็ไม่รู้ว่าควรจะให้บุญเขาดีไหม
เราไม่ให้คุณเขาเขาจะให้คุณเราได้ไง ต้องสวดมนต์ฮะ ให้เขาว่ารับบุญจากเรา
ค่ะ
ไม่2 วันก็พอแล้วหรือวันเดียวก็จบแล้ว พอเขาน้อมเขาก็ไปแล้วฮะ
ค่ะ ก็หนูควร
สมัยที่หลวงตาอยู่กับหลวงปู่นะคนที่เรื่องราวของเรื่องวิญญาณพวกเนี้ยวิญญาณคนเข้าไปเป็น หลายปีเนี่ยเจอหน้าท่านก็หายแล้วฮะ พอมันน้อมบุญไปมันก็ไปแล้วมันก็หายแล้วไง
ค่ะ
บ้านเราถ้าสวดมนต์ปั๊บถ้าเขาน้อมเมื่อไหร่เขาไปเมื่อนั้น มันก็จบแล้วแค่นั้นแหละ โคตรง่ายเลย
หนูควรสวดบทไหนบ้างคะหลวงตา
จักรพรรดินี่นะใหญ่สุดๆแล้ว
ค่ะค่ะ
คือ กรรมที่ง่ายที่สุดอะคือกรรมเกี่ยวกับโลกวิญญาณ
ค่ะ
ขอให้มันน้อมเถอะ มันไปแน่นอนกลัวมันจะไม่น้อมกูไม่เอากูไม่เอามันก็ยังอยู่อะ ปัญหาอยู่เนี่ย
หลวงตาคะแล้วถ้าเกิดเขาไม่รับบุญที่ให้ค่ะ
อ้าวก็บอกหลวงปู่ดิ
ค่ะ
นำมาหมดหลวงปู่ บริวารหลวงพ่อมีเท่าไหร่มาให้หมด
ค่ะ
บุญหนูด้วยนะ ให้เขาน้อมไม่ได้นะ
ค่ะ
เปิดให้เขาดูเลยหลวงปู่ ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นยังไง เปิดให้เขาดูว่าท่านคือใครหลวงปู่นี่คือใคร
ค่ะ สาธุค่ะหลวงตา
โอ้ง่ายวิญญาณง่ายฮะ สมัยก่อนเนี่ย ตอนออกจากถ้ำใหม่ๆเนาะมีคนโอ๊ยที่นู่น ดุที่นี่ดุไม่มีที่ไหนดุเลย มันจะไปดุได้ไง ไปดุเพราะมนุษย์คิด เห็นวิญญาณยืนอยู่ก็วิ่งแล้วผีละ โอ้โห บ้านนั้นดุ เขายืนดูเฉยๆดุ <laughs> เขาไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ดุไหม ดุพอเรานั่งสวดมนต์เอ้ยมันบุญดิ พอมันน้อมมันก็ไปแล้วจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ง่ายไหมง่าย <laughs> ยากคือคนที่เป็นโรค ยากคือคนที่ไม่รู้ เป็นโรคนะ ต้องใช้เวลาสวดนานๆครับ เพราะจิตมันควบคุมธาตุ สายใยไม่ดีอ่ะกำลังกินธาตุอยู่ทีนี้พอเราสวดเนี่ยสายใยตัวนั้นมันไม่ต่อ จักรพรรดิถ้าเข้ามาแทนที่มันก็ปรับธาตุไปเรื่อยๆไงมันต้องใช้เวลาหลายปี บางคนใช้เวลาหลายเดือน ถึงจะค่อยๆทุเลาไง นี่คือยาก เอามีอะไร ไม่
กราบ
มีก็สวดมนต์เลย
นมัสการครับหลวงตา เป็นคำถามจากญาติธรรมทางบ้านฝากมานะครับ วันนี้เปิดเพจหลวงตาไปขุนรองปลัดชูที่ประจวบแล้วมีอาการแน่นๆ หาวน้ำตาไหลอยากรู้ว่าเป็นเพราะกระแสวิญญาณจากแถวนั้นไหมคะ
โอ้
เพราะแค่ดูรูปหลวง
เขาคงเป็นเพื่อน
ในเพจหลวงตาก็มีอาการ
เขาคงเป็นเพื่อนเราฮะ เพราะมันมีอาการไง
ครับ
เพียงแต่เห็นในภาพยังมีอาการไง พอรู้จักเขา
อืม
เขาตายแถวนั้นนะ เขาสู้พม่าไม่ได้พม่ามันเยอะ เขามีไม่กี่คนแล้วพม่ามีเป็น โหหลายร้อยอ่ะ <laughs> สู้เขาได้ไหมไม่ได้
ครับ
มันเป็นการรับคลื่นฮะ
สาธุ
คลื่นอย่างเงี้ย คลื่นโทรศัพท์คลื่นอะไรคลื่นรับคลื่นส่ง คลื่นส่งคือโทรศัพท์คลื่นรับคือจิตเรา มันรับทางตาหูจมูกลิ้นกายมันก็จะมีความรู้สึก ถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ยเวลาเห็นอะไรมีความรู้สึกนะวิญญาณเนี่ย อ้าวมีอะไรใครมีอะไรถาม
สาธุครับ
พี่ดูได้ไงมีอะไรถามเหรอ
ไอ้ปลาซิวไง
โอ้ไม่เป็นไร ถ้า ก็มาบวชทำ สร้างหลวงปู่ได้อีกหลายร้อยองค์
สาธุเจ้าค่ะ
อย่าไปทิ้งนะมันเป็นมวลสารนะ มวลสารมันต่อมวลสารไง คลื่นต่อคลื่น
สาธุค่ะหลวงตา
เอามาไว้ตามสถานสาขาใกล้ๆอ่ะเราอยู่ใกล้ๆไหนเอาไว้ที่นั่น เขาจะไปบดหรือไม่เขาก็จะเอาไปบรรจุฐานพระ เวลาสร้างพระหลวงปู่หรือจักรพรรดิเนี่ยเขาจะไปบรรจุ อ้าว มีอะไรถาม <laughs> หรือรู้กันหมดแล้ว เทวดาเทวดา ที่นี่ก็มีเทวดา
ไม่กลัวนะคะ
มันเป็นเทวดา เราไม่รู้เราอยู่ชั้นไหนเทวดาทุกชั้นเนี่ยเวลาเข้าวัดหรือไปสวดมนต์ในเนี่ยเขาจะใส่ชุดขาว
ประ
เข้าใจไหม
มาณตี 3ค่ะหนูลุกตื่นขึ้นหนูก็นอนข้างๆพี่ที่ว่าแกดูแกคอยเปิดเครื่องเสียงที่สาขาแก่งกระจานค่ะหนูก็ตื่นขึ้นจะมาทำอะไรอยากได้บุญใช่ไหมถ้าอยากได้บุญก็เอาโชคมาจะได้มีเงินมาทำบุญจะได้มาเป็นผู้มีประโยชน์ที่สาขาแก่งกระจานหนูก็บอกอย่างนี้ค่ะแต่หนูก็ยอมรับว่าทุกรอบหนูมีเงินติดกระเป๋ามาทำบุญที่สาขาแก่งกระจานถึงกลับไปหนูมี1,000หนูก็ happy กลับมาหนูก็มีเงินอีกค่ะ
ดีมากฮะ
เหมือนชีวิตนี้หนูยกให้หลวงปู่ดูแลเลยค่ะตายก็ตายกับหลวงปู่ค่ะ
ดีมากเลย ยกให้ท่านนะดีแล้ว <laughs>
ตอนนี้หนูก็บอกได้เต็มปากว่าหนูมีความสุขมากที่หนูได้เจอหลวงปู่หลวงตาชีวิตนี้หนูตายไปหนูก็ไม่เสียชาติเกิดค่ะ
โอ้ดีมาก ฟังไว้ในคนในเว็บอ่ะ รีบถวายชีวิต <laughs> ฝากชีวิตไว้กับท่านเลย
แบบรักมากรถก็ไม่เคยขับไกลๆหนูก็ขับจากหัวหินมาที่เพชรไม่เป็นไรค่ะมากับหลวงปู่ไม่ตายตายก็ตายกับหลวงปู่ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกฮะ หลวงปู่นำหน้า หนูอยู่ข้างหลังครับ
ใช่ค่ะ ชีวิตหนูยอมหนูอยู่กับหลวงปู่หนูไม่อยากอยู่กับ ทุกวันนี้แม้แต่เหล้าเบียร์บาร์หนูก็ไม่อยากเข้าแล้วค่ะหนูอิ่ม
โอ้ โหเลิกแล้วเหรอ
ยังไม่เลิกค่ะแต่ว่าไม่อยากดื่มไม่อยากเจอไม่อยากกินแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่หนูเห็นหนูขอถามอีกภาพหนึ่งค่ะหนูเห็นหลวงตา นั่งหย่อนขาแบบนี้หลวงตาไปเข้าฝันว่า มึงสวดมนต์มึงพยายามอารมณ์ดีนะ20 ปีถ้ามึงตั้งใจสวดชีวิตมึงต้องการอะไรมึงก็ได้ภาพนี้ที่หลวงตานั่งหย่อนขาเลยค่ะ
ถูกต้องเลยเพราะหลวงปู่ก็บอกหลวงตาเหมือนกัน ถ้าเองอยู่กับพระอยู่กับข้าเมื่อไรนะ ใช้เวลายิ่งแก่เองยิ่งดังท่านบอกไว้งั้น
แล้วรอบนี้ก็เหมือนบททดสอบหนูทำให้หนูปวดหัวหนูก็เอาพระกำนั่งสวดนอนสวดหนูก็บอกว่าอย่าให้ปวดหัวถ้าปวดหัวหนูไม่มีกำลังจะสวดมนต์ก็บอกหลวงปู่ค่ะ ทุกวันนี้หนูก็หายปวด
สวด แน่นอนนะ ถ้าศรัทธาจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไร
หนู เจ็บไข้ได้ป่วยหนูก็บอกหลวงปู่บอกคนอื่นก็ไม่มีใครช่วยได้ค่ะบอกหลวงปู่บอกวิญญาณบอกเทวดาค่ะ
ถูกต้องเลย
ครับ วันนี้หนู happy มากหนูดีใจหนูโชคดีมากค่ะสาธุค่ะ
เนี่ยพันแท้ แฟนพันแท้นี่พันแท้
แฟนพันธุ์แท้สุดยอด
แท้
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อันนี้จะถามว่าพระพุทธเจ้าสอนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป
ดับ ถูก
ให้ละความโลภ
ถูก
ความโกรธความหลง
ใช่
แต่ที่หนูฟังอ่ะทำไมมีแต่กามกามในที่นี้คือความอยาก
<laughs> ใช่
การอยากไม่มีที่สิ้นสุด
ถูก
มันจะนิพพานตรงไหนเจ้าคะ
มันนิพพานตรงไหนเหรอถ้าเราฝึกไปตรงเรื่อยๆเนี่ย มันก็รู้ว่าอยากหรือไม่อยาก ท่านหลวงปู่ท่านสอนว่า เองอยากมันก็เหมือนเองไม่อยาก เพราะเองอยาก่เองก็อยากเพราะเองไม่อยากคือเองไม่อยากนะท่านบอก
ใช คนที่กินข้าวอิ่มแล้วมันจะลดความอยากเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
ทุกวันนี้โยม สวดจักรพรรดิเพราะ สวดถึงพุทธคุณพระพุทธเจ้า
ถูก ท่านบอกเป็นกำลังมากสุดๆแล้ว มันสามารถจะไปไหนก็ได้คือไปไหนต้องมีกำลัง
นะโมพุทธายะคือพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ถูก
คือ ถ้าเราน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง เราก็สุขแล้วเจ้าค่ะ
ถูกต้องเลย สุขเพราะท่านมีหมดเลย
มัน ไม่ได้มีอะไรเยอะเจ้าค่ะ
ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรเลย ศาสนาไม่มีอะไรเลย ในพระไตรปิฎกท่านก็เขียนละชั่วประพฤติดี ทำใจให้ขาวแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร
ความสุขอยู่ที่เราอิ่มหรือเปล่า
ถูกต้อง ยิ้มอยู่ข้างฟางข้างฝาคนเดียวก็สุขแล้วล่ะ
ถ้าเรามีรอยยิ้มเราจะหาทุกข์ไม่เจอเจ้าค่ะ
ถูกต้องเลย
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ยิ้มไปเถอะ แจกยิ้มไป
แล้วอีกอย่างหนูอยากถามว่าการเข้าฌาน กับสติปัฏฐานสี่รู้ตัวทั่วพร้อม แบบไหนที่มีความสุขมากกว่ากันเจ้าค่ะ
<laughs> รู้ตัวเองนะมีความสุขรู้ว่าตัวเอง อยู่ในอารมณ์อะไรอะ ถ้าเราอยู่ในอารมณ์ความสุขบ่อยๆเนี่ยถามว่า เราเจอกับความทุกข์เนี่ยเราจะรับไหม
ไม่รับเจ้าค่ะ
ก็ถูกเราไง เราไม่รับเราก็จะกลับมาหาความสุข เพราะมันเกิดความเคยชิน
อันนี้ ค่ะอันนี้ที่หนูสวดมหาจักรพรรดิก็คือหนึ่ง เราไม่มีความโลภเกิดขึ้นในตอนสวด
ถูก
เราไม่มีความหลงในตอนสวด
ใช่
ใช่เราไม่มีความโกรธในตอนสวด
ถูก
อันนี้คือสิ่งที่หนูสวดต่อเนื่องเจ้าค่ะ
เราห่างจากความไม่ดีทั้งหมด ถ้าเราห่างบ่อยๆเนี่ย คลื่นที่มันไม่ดีมันก็อยู่อย่างเดิม คลื่นที่ดีสายใยที่ดีมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้คลื่นที่ดีมันอยู่สูงก็แล้ว คลื่นที่ไม่ดีมันอยู่อย่างเก่านะ ถามว่ามันจะมีอาการไหม ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยในอนาคตเรา อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เราจะรู้ทุกอย่างเลยเพราะอะไรเพราะเราจับไตรสรณาคมจับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จับพระ ในพระนะมีทั้งโลกและธรรม รู้ธรรมรู้โลก ถ้าเรารู้โลกนะเราไม่สามารถจะรู้ธรรม อย่างเดียวแค่นั้นนะ ขยัน อดทน ความเพียร เพียรนึก เพียรสวดมนต์ภาวนานี่แหละเพียรไป ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอน